อ่าสวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาแชร์ build สำหรับ Novice Guardian นะครับ สาย Cart Tornado นะครับ ก็จะเป็น build ที่มีทั้งเป็น General Build นะครับ แล้วก็เป็น build สำหรับ Thanatos Legend อะไรแบบนี้ นะเพราะว่าการลง skill เนี่ยก็จะค่อนข้างต่างกันนะครับ โอเค for English uh, please use subtitle so I, I will explain in Thai but I will translate into English uh, for short sentence in the subtitle so please enable it. โอเค ก็มาเริ่มสำหรับ build นะครับ ก็โดยทั่วไปเนี่ย การลง stat อ่ะเริ่มจากการลง stat ต่างๆก่อนละกัน คือเราเล่นเนี่ยเป็นสายตีใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอัพ strength ให้เต็ม ส่วน Dex เนี่ยก็คือ ผมลงไว้แค่ ให้มันได้ค่าฮิตระดับหนึ่ง แล้วก็ ทำให้การไล่ skill Cart Tornado เนี่ย ไล่แบบไร้หลอดนะครับ ก็เท่าที่จำได้ก็คือน่าจะต้องใช้ Dex ประมาณหน้าหลังรวมกัน ร้อยยี่สิบ นะ ส่วนที่เหลือก็คือผมไม่รู้จะไปลงอะไรจริงๆ ก็ เล่นง่ายๆนะครับ แบบ no brain ก็คือลง Vit นะครับ เอาอึดๆเข้าไว้ อืมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มีการ์ด mastering down อะไรเงี้ย เราอาจจะลง Dex เต็มก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ลง Luck ให้เต็มก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ stat ส่วนเรื่องไอเทมใช้เนี่ย เดี๋ยวผมอธิบายครับสุดท้ายเลยละกัน โอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องของการลง skill นะครับ ก็เริ่มจาก build สำหรับ Thanatos Legend กันก่อน ว่าผมมีการลง skill แบบไหน แล้วก็ ลงด้วยไอเดียแบบไหนนะครับ ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เนื่องจาก Thanatos Legend เนี่ยผมเล่นเป็น semi tank ด้วย เพราะฉะนั้น การลง point ของผมก็จะมี คือคือผมก็จะลงในแบบของผมนะครับ คนอื่นลงไม่เหมือนก็แล้วแต่ นะ ก็คืออันนี้ผมเล่นเป็น semi tank ก็จะเป็น tank ดี พี เอส นะครับ อ่ะ ก็เริ่มจากอันแรกนะครับ Improve Free ก็เราเอาแค่ Move Speed นะครับ เพราะว่า Class Attack เนี่ยเราแรงตาม Move Speed นะครับ ยิ่ง Move Speed เยอะยิ่งแรง โอเค Taunt เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่าเราเล่นเป็นแทงด้วย เพราะฉะนั้นอัพให้เต็มก็ดีนะครับ คือมันจะได้เรื่องของ cooldown cast delay ที่ลดลงด้วยมั้ง ผมไม่แน่ใจ น่าน่าจะเป็นเรื่อง cooldown หลักๆนะครับ แล้วก็เอาลบ defense อะไรพวกนี้ไปด้วย แล้วก็ทำให้บอสตีเราเบาที่สุดนะครับ ยิ่งอัพเยอะยิ่งโดนตีเบา แล้วก็ Endure อันนี้ก็คือการกระตุกนะครับ เพราะว่าเราต้องแทงอ่ะ ยังไงเราก็หนีการโดนตีไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราโดนตีแล้วเราไม่กระตุกเนี่ย มันก็ทำให้เคลื่อนที่ได้อิสระมากขึ้น ผมก็เลยอัพไว้ประมาณ สิบ ก็พอ นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเรียกลูกแก้วนะครับ เนื่องจาก dungeon Thanatos Legend เนี่ยเวลาเราลงแต่ละชั้นอะเวลาลงมันจะประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะครับต่อ หนึ่ง ชั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถ rebuff ไอตัว ตัวเรียกลูกแก้วเนี่ยได้ตลอดเวลาทุกชั้นนะครับ ถ้าเราไม่ตาย คือถ้าตายก็ไม่ไม่ต้องเรียกใหม่ก็ได้นะครับเพราะเสียเวลาได้ อันนี้คือเราเราเรียกเราไล่ก่อนเริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเออมันก็เพิ่มเพิ่ม damage ได้อะเราก็ใส่ไป โอเค สำหรับ card attack นะครับ ก็ไม่ไม่อธิบายมากละกันก็คือ ยี่สิบ เพราะว่าเป็น skill พื้นฐานของ Cart Tornado อันนี้เราก็อัพเต็มนะครับ เพราะว่าได้ Attack ค่อนข้าง เยอะนะครับ ก็คือ point ละ สิบห้า สำหรับ skill รถเข็นนะครับ ส่วน Blessing เนี่ย อันนี้ผมอัพเป็นแบบ สิบห้า แล้วก็ ห้า นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีแต้มเยอะพอ Increase Agility เนี่ย เราเอาแค่เรื่องของ Move Speed นะครับ แล้วก็ยิ่งอัพเยอะมันก็เวลาเวลา buff ก็ยิ่งนานนะครับ แต่สาเหตุหลักๆที่อัพ Blessing สิบห้า คือเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดครับ มันเป็น buff ที่ได้ทั้งตีด้วยอย่างแรก คือถ้าพระ buff Blessing level สิบห้า แล้วเราไปอัพแล้วเราไป buff level Blessing ที่มันต่ำกว่า มันจะทำให้พระถ้าเขาใส่ไปใน auto มันก็จะไล่ Blessing ทับกันไปทับกันมานะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องดี เราก็เลยอัพให้เต็มเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้ Blessing มันไม่ทับกัน สมมุติว่าเราตายหรือว่าโดนอะไรสักอย่างอ่ะ โดนเศษระเบิดแล้ว buff หายนะครับ มันทำให้เวลาที่เรา rebuff เองเนี่ย มันจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่น นะครับ โอเค ส่วน skill ของ class Super Novice นะครับ เริ่มที่อะไรก่อนดีอ่ะ Inspiration อันนี้คือได้ All Stat นะครับ แล้วก็ได้ Attack อีกค่อนข้างเยอะ ผมก็อัพเต็มเพราะว่า point มันเหลือนะครับ Card Boost ก็อัพเต็มเพราะว่าเราเอา Move Speed เต็มที่นะครับ แล้วก็ Overtouch อัพเต็ม เพราะว่าจะได้ buff แรงๆไปเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Axe Mastery นะครับ อันนี้ผมอัพไว้แค่ จริงๆอ่ะอัพไว้แค่ หนึ่ง ก็ได้ แต่อันนี้ก็คือ point มันเหลือผมก็เลยอัพถึง หก นะครับ สาระสำคัญก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาเพนสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้ขวานนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ตัว ไฮไลท์หน่อยดีกว่าก็คือ Vulture Eye นะครับ อันนี้ผมมีเหตุผลที่ผมอัพแค่ เก้า นะครับ อ่า โอเคอ่าเนื่องจากเราเล่นแท้งเป็นหลักนะครับ เราก็เป็น tank ดี พี เอส ผมจะไม่อัพเรื่อง Light Shield กับ Safety Wall นะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็น คือให้ให้คนอื่นเขาอะ support เราดีกว่า เพราะว่า เรามีหน้าที่ทำ damage แล้วก็แท้งนะครับ เพราะฉะนั้นแค่สองอันเนี้ยก็ยุ่งพอตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งเรื่อง support นะครับ ส่วน Vulture Eye ทำไมถึงอัพแค่ เก้า มันมาจาก การที่ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเล่นง่ายยังไงก็คือ skill Cart Tornado เนี่ย มันจะมีรัศมี สาม เมตรนะครับ รัศมีทอร์นาโดอ่ะสามเมตร และผมอัพตัวนี้แค่ เก้า เพื่อ เพื่อให้เวลาที่มันรวมกับระยะโจมตีปกติเนี่ย มันก็คือรวมกันได้สองบวกศูนย์จุดเก้า คือ สองจุดเก้า เมตรนะครับ ก็คือไม่ถึง สาม เมตร มันมีประโยชน์ยังไง ถ้าเราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากพอ หรือว่าเราอยากจะเข้าไป เข้าไปแบบอยู่ไกลบอสที่สุดแต่ให้ทำ damage ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเรามาใส่ auto ใช่ไหม เวลาที่เรามี rune แถวสามที่เกิดพายุรอบตัวครับ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า แค่ไหนมันถึงโดน นึกออกไหม คือเวลาเล่นจริงเนี่ย คือเรา เรา เราก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้บอสเกินไป เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องขยับแค่ไหนนะครับ ถึงจะโดน เนี่ย อันเนี้ย ไม่โดนละ เรา เราจะทำยังไงให้เรารู้ว่า skill เราถึงนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้แบบช่ำชองเรื่องระยะ หรือเราไม่ได้เอาตัวเข้าไปถูมันเลยเนี่ย การที่เราเล่นแบบเนี้ย มันจะทำให้ เรากะระยะเข้าไปหาบอสได้ เห็นปะ คือการที่เราเอาตีปกติใส่เข้าไปอะครับ แล้วก็ใช้ skill พายุ มันทำให้เราไม่ต้องกะระยะในการที่จะ skill โดนบอสนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย เอฟเฟกต์พายุรอบตัวมันยังไม่มา คือ <laughs> มันเป็นเหมือนพายุล่องหนรอบตัว เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางจะรู้ระยะได้เลยครับ ถ้าเราไม่เอาตัวเข้าไปใกล้กว่าปกติ คือเราจะกะระยะยากมาก เพราะฉะนั้นนะเนี่ย มันเลยเป็นตัวช่วยทำให้เรากะระยะได้นะครับ อีกอย่างก็คือผมเล่นเป็น semi tank ก็คือเป็นแทงค์ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อยู่ไกลบอสแบบไม่อยู่ไกลเกินไปอยู่แล้วนะครับ คือการที่เรา skill ไกลระดับหนึ่งมันก็มันก็ดีเพราะว่าหลายครั้งที่เราจะต้องหลบสิ่งกีดขวางแล้วก็กับดักหรือระเบิดอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เราจะต้องมันทำให้เราไม่สามารถอยู่ใกล้บอสได้ตลอดได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการมีระยะโบนัสระดับหนึ่งก็ช่วยได้นะครับ อืมคือถ้าเราอัพไอ้ Vulture Eye เลเวลสูงกว่าเนี่ย มันจะทำให้เวลาที่เราตีปกติเนี่ย มันไกลกว่าระยะพายุนะครับ ผมก็เลยไม่อัพเพิ่ม อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับ บิวสำหรับ Thanatos นะครับ ส่วน build ทั่วไปผมเล่นยังไง ก็คือ build Thanatos เนี่ย ผมก็จะ re-up แบบอัพใหม่หมดเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ลำบากอะไร เพราะว่าอัพจนชินแล้วนะครับ บางทีก็อาจจะเปลี่ยนแนวแบบอัพอันนู้นเยอะขึ้น อัพอันนี้น้อยลงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น general build นะครับ เป็น build ทั่วไปสำหรับอาจจะลง Oracle Dungeon หรือว่าเก็บเลเวลทั่วไป หรือว่าไปตี Elite ตีบอสล่าบอสอะไรเงี้ยครับ เอ็ม วี พี Hunt นะครับ โอเค มันบอกว่าผมต้องเข้ากิวนะครับ ก็เข้าไป โอเคนะครับสำหรับ general build นะครับก็เป็น build ทั่วไปที่อาจจะใช้เวลาล่า เอ็ม วี พี ลงหอลงดันต่างๆนะครับ ก็หลักๆผมก็จะอัพคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเล่นคนเดียวก็ solo player อ่ะ ก็ทำอะไรคนเดียวก็ล่าบอสคนเดียวทำอะไรคนเดียวทั่วไปนะครับ ผมก็จะอัพ blessing นะครับ พอๆกับ increase agility คือจะอัพให้มันพอๆกัน buff มันจะได้หมดพร้อมๆกันนะครับ เผื่อว่าแบบเอา auto buff prepare for elite เงี้ยใส่ในช่อง auto ก็ คือถ้า เอ บี มันยังไม่หมดแต่ว่า agility อ่ะหมด มันจะไม่ไล่ buff ต่อนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอัพให้มันเท่ากัน ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือเราไม่ได้แบบเน้น stat เวอร์วังอะไรอยู่แล้ว นะครับ ก็คือเราเอาแค่ move speed แหละ อืม แล้วก็อัพ Im นะครับ เพราะว่าไม่มีพระมาตาม buff ให้ เราก็เลยต้องมีของตัวเองนะครับ ก็อันนี้ card attack ก็เต็มนะครับ เอ่อ enhance card นะครับ ก็เต็มเพราะว่ามันได้เยอะดี แล้วก็ หลักๆเนี่ยก็ card boost เต็ม Vulture Eye อันนี้ก็อัพเต็มนะครับ เพราะว่า point มันก็ค่อนข้างเหลือ แล้วก็บางครั้งเวลาที่เราต้องลงดันหรือ ตีบอสหรือไปแย่งบอสชาวบ้านหรือทำอะไรอย่างเงี้ย คือยิ่ง skill ไกลมันก็ยิ่งยิ่งดีอ่ะ เพราะว่าบางครั้งเราจะต้อง kite บอสนะครับ ก็คือ ลากบอสมาแล้วก็พยายามให้บอสมันตีเราไม่ถึง หรือ skill อันตรายไม่ถึงเรา เพราะฉะนั้นไอเนี้ยก็มีประโยชน์นะครับ Overtouch ก็เต็ม อันนี้ก็เต็มปกตินะครับ เอาสูงสุด แล้วก็ Act Mastery นะครับ เราเน้นแค่ pen นะครับ เพราะว่าเจาะเกราะเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อ Attack Bonus มันก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ทีละสิบก็ ไม่ซีเรียสนะครับ เอาแค่ pen พอ แล้วก็ เน้นเรื่อง Light Shield นะครับ กับ Safety Wall ให้เต็มนะครับ Light Shield เต็มมันถึงอัพ Safety Wall ได้นะครับ Light Shield เต็มก็วางได้ สาม อัน Safety Wall ทำไมต้องอัพเต็ม เพราะว่าถ้าเราอัพไม่เต็มเนี่ย มันจะมี Cast Time ที่เป็น Fix Cast Time เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอัพเต็มเพื่อให้ลด Fix Cast Time ให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็วางได้ สาม อันด้วย ส่วน Eden นะครับ ก็คือผมอัพแค่หนึ่ง จริงๆ Eden อ่ะ ผมได้ rune ค่อนข้างดีมาก็คือลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ลบสิบเจ็ด สิบเจ็ด วินาทีนะครับ สิบเจ็ด ครึ่งอะไรเงี้ย คือ Eden อ่ะยิ่งอัพเยอะเนี่ย cooldown มันจะยิ่งเยอะขึ้น ผมก็เลยอัพแค่หนึ่ง คือพอลบลบ ประมาณ สิบเจ็ด ไปแล้วอ่ะ ก็คือผมก็จะไล่ Eden ได้ทุกๆ ประมาณ ห้าถึงหก วินาที ผมก็ไล่ได้หนึ่งครั้งครับ อันนี้มีประโยชน์แบบเวลาที่เราฆ่าบอสบางตัวอย่างเช่นกลูมอย่างเงี้ย ที่มันมี skill เวท อืม ก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างมีประโยชน์เวลาไปล่านะครับ อาจจะโดน fear เหมือนเดิมแต่ว่าอันอันนั้นเรา manage ได้ อันนี้ก็กัน damage แรงๆของเวทมันได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นพวกเนี้ยที่เป็น skill เอาตัวรอดนะครับ ก็พอยที่เหลือก็เอามานั่งลงเนี่ยครับ สลับ A B สลับ Blessing กับ Increase Agility ให้มันเท่าๆกันเกลี่ยๆไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อืมสำหรับเรื่อง skill นะครับ โอเคสำหรับเรื่อง item นะครับ ก็ผมก็ใช้เซตหลักๆพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็เป็นแบบเล่น Novice Guardian แบบ budget นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้หรูหราอะไรมากมาย เนี่ยขวานแล้วก็ใช้ขวานบวกสิบธรรมดานะครับ อันนี้ไปดึงได้ตั้งแต่ช่วงช่วงที่มันยังไม่ได้popular ขนาดนี้นะครับ ก็ไปดึงมาได้โชคดีส่วนหัวนะครับ ผมคือแนะนำว่าจะใช้ Abyssal Cry บวกหกก็ได้ หรือว่าม้าขาวก็ได้ มันขึ้นอยู่ว่าเรามีอะไรนะครับ อย่างม้าขาวผมไม่ได้บวกหกเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นขนาดนั้น เพราะว่า Abyssal Cry เนี่ย มันได้ตีขนาดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้บอสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าบวกหกผมว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับไอ้หมวกม้าขาวมากนะครับ อืม ประมาณนี้คือคิดว่ามันมันไม่ได้ต่างแบบขนาดนั้นนะครับ คือถ้ามีม้าขาวบวกเยอะๆมันก็ดี แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปบวกต่อนะครับ ก็ใช้ของเดิมก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ หน้าผากลมก็ผมไม่มีหน้ากากตีบอสนะครับ คือก็เปิดกาชาไม่ได้แล้วก็ชุดนั้นก็ไม่ได้จะเปิดด้วย ก็เลยใช้หน้าผากลมนะครับ ชิวๆหาได้ตามกิลทั่วไปนะครับ ตีบวกปลอดภัยอะไรก็ได้นะครับ ได้หมด โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนปากที่ดีที่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วก็คิดว่ามันมีอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเค ก็ไม่ไม่ไม่อะไรมาก แล้วก็หลังกองนะครับ เพราะว่ามันบวกทั้ง attack M attack แล้วก็ move speed นะครับ เป็น stack มันในนี้มันเขียนว่า auto attack จริง ๆ แล้วก็คือใช้ skill ก็ก็ออกนะ อืม มันก็ได้แปด stack ได้เหมือนกันนะครับทำให้ได้ทั้ง move speed ได้ทั้ง attack เปอร์เซ็นต์นะครับทำให้รถเข็นเราชอบนะครับ โอเค ส่วนอ่าหางเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนผมใช้เป็นหางกวาง ตอนนี้ก็ได้ไอตัวนี้มาละลด skill delay สาเหตุที่ทำไมถึงใช้ skill delay ลบสิบนะครับ มันมีมันมีเหตุผลอยู่ คือถ้าเราไม่ซีเรียสมากเราจะใช้ไอ้นี้ก็ได้ แต่เหตุผลที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าดูนะ สมมติว่าผม auto skill นี้ แล้วผมจะไล่ skill อื่นขัด คือผมเป็นคนชอบ auto ตัว Cart Tornado ครับ คือจะเห็นได้ว่า skill อื่นอ่ะ มันจะโหลดเสร็จก่อน เพราะว่า Cart Tornado จะติดเรื่องของ cooldown แล้วก็ cast delay นะครับทำให้ระหว่างที่ผม auto เนี่ย ผมผมมีเวลาที่จะไล่ buff อย่างอื่นอ่ะ เพิ่มขึ้นมานิดนึง หรือว่าอย่างน้อย คือผมไม่ต้องไปรออีก สอง วินาทีอ่ะเพื่อที่จะไปใช้ buff หรือใช้กด skill อย่างอื่นนะครับ ผมก็คิดว่ามันสะดวกกว่า อันนี้เป็นเหตุผลแรก เหตุผลที่ สอง ก็คือเวลาที่เราลงธนาทอสหรือว่าลงแบบมีพระ buff มี Bard มี dance นะครับ มันจะได้เรื่องของ โอ้ผิดผิดผิด เพราะว่าพระนะครับ หรือว่า Saint เนี่ยเขาจะมี Archbishop เขาจะมี rune เนี่ยครับเขาจะมี rune ชื่อ Sacrifice Oath Day อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยก็จะเป็น rune สามจุดนะครับทำให้ได้ลบ cooldown ของทุก skill ลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลด cooldown ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะจำเลขลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปก่อน แล้วก็ไอตัวเนี้ยครับลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ buff ของ Bard Dance เข้ามาอีก คือ Bard Dance มันจะมีเต้นลบ cast delay ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยลบ cast delay สิบ รวมกับลบ cast delay สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ลบ cast delay ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก buff ของพระเนี่ย Suffragium อ่ะก็จะได้ลบ skill cooldown อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้มันลดทั้ง cast time แล้วก็ cooldown ได้พอๆกันนะครับ ถ้ามีสององค์ประกอบนี้นะ จะทำให้เรา skill cast ได้ไวขึ้น อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นหวังผลเล็กๆ นิดหน่อยไม่มีอะไรมาก อืม ส่วน off hand นะครับ ก็หลักๆก็ผมใช้ Skeleton Bracer เพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในบวกสิบนะครับ ถ้ามีตังบวกสิบห้า แล้วก็มีปัญญาหาเนี่ย ก็แนะนำเป็น Life Magic Book บวกสิบห้า ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ลบทั้ง Cast Time แล้วก็ลบ Cooldown เยอะมาก คือ damage มันจะยิ่งมหาศาลเข้าไปนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละมันหายาก มันไม่มีใครขายด้วย ไม่มีใครปล่อยนะครับ ก็เสื้อไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ option ก็ตามเท่าที่หาเท่าที่สุ่มได้นะครับผ้าคลุมเนี่ยจะใช้เป็นผ้าคลุมอลิสก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าติดรำคาญนะครับ จะใช้ผ้าคลุมเป็นเอ็ดก้าปลอมก็ได้นะครับ ก็เป็นอันนี้ เป็นผ้าคลุมที่ทำให้ติด Endure อัตโนมัตินะครับ เวลา พี วี พี อะไรอย่างนี้ก็ก็โอเคนะ อืมรองเท้าผมใช้ rune boot นะครับ ก็คือผมเล่น Genetic มาก่อนอะไรเงี้ย มันก็จะใช้ได้แค่ rune boot นะครับ แต่ถ้าใครมีรองเท้าหมายายบวกสิบสองอยากใช้ก็ได้ ผมผมว่าก็คงไม่ต่างกันมากอยู่ดีนะครับ ก็เอาเท่าที่ดี เท่าที่มีแล้วกัน อ่า ส่วนประดับอันนี้ก็คือเป็นประดับแบบ ideal นะครับของ General Build ก็คือตีบอสตีอะไรทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น ก็เป็น ขัดแอดนะครับ แล้วก็เป็น คอหมานะครับ คอหมาที่ใช้เนี่ย จริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ คือมันเป็นแค่ของที่ มีก็โอเค แต่ไม่มีก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ คือที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าผมหาบวกสิบแล้วก็ option ตีใกล้ แล้วก็ ไอ เอ็น ซี เนี่ย Physical Damage Increase เนี่ยได้ ค่อนข้างโอเค ในความคิดผมนะสำหรับบวกสิบแล้วก็ราคางบประมาณนี้ หลักๆก็คือจะอยู่ที่ ออฟสี่นะครับ ก็เป็นออฟตีใกล้กับ I กับ Damage Increase นะครับ อืม ก็คือมีอะไรก็ใช้ไปก่อนก็ได้ อันนี้ก็คือผมก็ใช้แบบ ที่มันก็คือเท่าที่หาได้มันก็หาได้เท่าเนี้ยที่โอเคแล้วนะครับ ก็น่าจะจบไปเท่านี้สำหรับ Novice Guardian นะครับ ทั้ง เป็น build สำหรับธนาทอส ลงดันทั่วไป General Build นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องการลง stat ลงของแล้วก็ลง skill นี่ผมให้ความสำคัญกับการอัพ skill ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า skill น่าใช้งานอ่ะมันเยอะมาก ใช่ไหม ผมก็ มาแนะนำไอเดียนะครับของตัวเอง แล้วก็เทคนิค ให้ก็ประมาณนี้ละกัน ก็ โอเค ก็ทางนั้นก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ